คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้แอดก็มีข่าวร้ายมาแจ้งให้กับ FC ทุกท่านได้รับทราบนะคะ ตอนนี้แอดก็มาอยู่ที่บ้านของคุณลุงฝันแม่นนะคะ คุณเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม เวลาประมาณ ตี 3:15 น.นะคะ คุณลุงฝันแม่นก็ได้จากพวกเราไปแล้วนะคะ ท่านผู้ชมอย่างกระทันหันนะคะ แอดก็ตกใจมากเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่า เมื่อวันที่ 30 ที่ผ่านมาแอดก็ยังไปคุยกับคุณลุงอยู่เลยนะคะ คุณลุงก็ยังปกติอยู่นะคะ ท่านผู้ชม วันที่ 30 นะคะ ก็ยังคุยกันรู้เรื่องนะคะ พอตกกลางคืนนะคะ คืนวันที่ 30 นะคะ คุณลุงก็มีอาการนะคะ เพราะว่าคุณลุงก็อยู่บ้านคนเดียวนะคะ ท่านผู้ชม ไม่รู้คุณลุงมีอาการอย่างไรนะคะ แต่ว่าเห็นคุณลุงนอนคว่ำหน้าแล้วก็เลือดออกทางปากนะคะ พอตอนเช้าก็ ชาวบ้านพากันไปดูนะคะ ช่วงนั้นก็ช่วงเช้าวันที่ 1 นะคะ คุณลุงก็ ยังมีลมหายใจอยู่นะคะแอดแล้วก็ชาวบ้านพากันไปนวดให้คุณลุงนะคะ นวดไปนวดมาทีนี้ก็โทรหารถฉุกเฉินนะคะ โทรหารถฉุกเฉินมารับคุณลุงไป หาหมอนะคะท่านผู้ชม แล้วก็พอไปถึงมือหมอนะคะ หมอก็ตรวจพบว่าคุณลุงมีอาการเส้นเลือดในสมองแตกนะคะ คุณลุงก็เลยจากพวกเราไปอย่างกระทันหันนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยนะคะก็ วันนี้ก็มีชาวบ้านมาร่วม ทำบุญงานศพของคุณลุงฝันแม่นนะคะ วันนี้นะคะท่านผู้ชมแอดก็เลยมาบอกบุญมายัง FC ทุกท่านนะคะ อยากจะให้ FC ทุกท่าน ร่วมทำบุญงานศพของคุณลุงฝันแม่นตามกำลังศรัทธานะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าคุณลุงก็ เคยให้โชคเรามาหลายต่อหลายงวดนะคะ ซึ่งงวดวันที่ 1 ที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขของคุณลุงฝันแม่นก็เข้านะคะ คุณลุงให้ 832 นะคะ ตัดเล่นก็เข้าเต็มๆนะคะ 82 ล่างนะคะ ท่านผู้ชม ถ้า FC ท่านใดได้โชคได้ลาภแล้ว อยากจะมาร่วมทำบุญงานศพคุณลุงก็สามารถโทรหาแอดได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะขึ้นเบอร์โทรให้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า ถ้า FC ท่านไหนอยากจะร่วมทำบุญงานศพของคุณลุงฝันแม่นนะคะ ก็โทรหาแอดนะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่กล้าขึ้นหมายเลขบัญชีนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าพักหลังๆหลายๆช่องนะคะ ก็โดน ผิดกฎ YouTube นะคะ ก็เลยไม่มีใครกล้าขึ้นนะคะ ให้ท่านผู้ชม FC โทรหาแอดนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะบอกหมายเลขบัญชีนะคะ สำหรับ FC ที่อยากจะร่วมทำบุญกับคุณลุงฝันแม่นนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าคุณลุงก็น่าสงสารมากๆนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดก็จะร่วมทำบุญกับคุณลุงด้วยเหมือนกันนะคะ ก็อยากจะให้ FC ทุกท่านร่วมด้วยช่วยกันตามกำลังศรัทธานะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าคุณลุงก็ได้จากพวกเราไปแล้วนะคะ ต่อจากนี้ไปก็จะไม่มีคุณลุงฝันแม่นอีกแล้วนะคะ ท่านผู้ชม
จนิยตาธรรมาสัมมาจนิยตาธรรมาอนิยตาธรรมามาคารัมมนาธรรมามา
นี่นะคะท่านผู้ชมคะก็ป้าหยัดกับลูกๆหลานๆนะคะ ได้จุดธูปขอขมา ศพของคุณลุงฝันแม่นนะคะ ในครั้งสุดท้ายนะคะ
เอากราบรอบรอบไป โอ้แม่มาเพิ่มยาไม่ บานเจ้า ว่าไงโอกาสใจร้อนเจ้าจัดราชพ่อไปเจ้าที่ ไปเออคนเจ้าที่ร้อย ไปตรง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 ใจเจ้าจับเย็ดก้อนไม่ตามหน้าต้องตามลูกเจ้า
ได้ ก็เค็มมาแล้ว
นี่นะคะท่านผู้ชมคะตอนนี้ก็นำศพของคุณลุงฝันแม่นเข้าโลงแล้วนะคะ
อาจารย์เลขเบอร์ นี่เลขเบอร์
นะคะจะเป็นโลงนะคะ
เลขเบอร์ถ้าแก
แล้วก็เดี๋ยวแอดก็จะพาท่านผู้ชมมาส่องดูตัวเลขฝาโลงนะคะแอดเห็นแวบๆเมื่อกี้นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะเลขฝาโลงนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันนะคะเผื่อว่าคุณลุงอาจจะให้โชคครั้งสุดท้ายอีกก็เป็นได้นะคะ นี่นะคะตัวเลขฝาโลงนะคะ7667นะคะหรือไม่ก็7997นะคะเพราะว่า6กับ9ตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะเผื่อว่าคุณลุงจะให้โชคในงวด สุดท้ายอีกก็เป็นได้นะคะงวด
แม่ตะบ้ามาแน่แน่ นี่จะน้อง อาคเนจรันเนี่ยคือเลือกระเบสแม่ ที่ดักรอย อาคเนจรันเนี่ยโมคเนจรันเนี่ยอย่าเลือกบ้านเต้คเนเต้เนี่ย
วัยรุ่นมาช่วยละ